อ๋อ เพราะอะไรคนเราส่วนใหญ่ถึงชอบคนที่มี passion ใช่ไหมคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ต่างก็ชอบคนที่มี passion ก็คือคนที่มีความใฝ่ฝันอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำความใฝ่ฝันนั้นให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปกับคนที่เขาชอบนะคะ อ่า ว่าวันนี้วันนั้นวันนู้นพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาจะทำอะไรบ้าง เขาจะรู้สึกตื่นเต้นไปกับเรา และจะยินดีไปกับเราด้วยนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จ แต่ถ้าเขาไม่ยินดี หรือว่าเขาเกิดเปลี่ยนใจ ถ้าเราทำไม่สำเร็จ ก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบเราจริง เขาไม่ได้รักเราจริงนะคะ อันนี้เราก็สามารถพิสูจน์จากตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปหา passion ของตัวเองดูนะคะ เผื่อคนที่เราแอบชอบจะกลับมาแอบชอบเราบ้างนะคะ ตอนนี้พี่เจ๊ยก็มีของขายใน YouTube Short แล้วนะคะ ส่วนไลฟ์เอาไว้ก่อนนะคะ มีโอกาสพี่เจ๊ยจะลองไลฟ์ดูนะคะ เคยไลฟ์ไปแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวจะลองดู เอ่อ เอ่อ ครั้งถัดไปนะคะ ตอนนี้ลงใน YouTube Short ก่อนนะคะ สามารถช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ